ดูดวงชาวราศีสิงห์ เตือนแล้วไม่ฟังถ้าถูกรางวัลที่1ให้รีบอะไรครับให้รีบทำบุญ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านเหมือนกับเบิกบุญมาใช้จัดหนักจัดเต็มนะครับรางวัลที่1 72 ล้านท่านเคยเห็นใครบางคนหรือไม่ นะผมได้เงินมาแล้วไม่ได้ใช้ นะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคนที่เกิด นะครับผมคนที่เกิดราศีสิงห์ถูกรางวัลที่1เพราะฉะนั้นถ้าจะถูกรางวัลที่1นะครับผมให้รีบมันไปทำบุญทำอย่างเร่งด่วนเพราะเหมือนกับเบิกบุญมาใช้แน่นอนครับ เศรษฐีนะครับเขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านถ้าได้มา30 ล้านเศรษฐีก็ไม่เป็นไร ครับบุญกุศลวาสนาเขาเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตาสีตาสาเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่เคยจับเงินร้อยล้านพันล้านเนี่ย นะครับผมอยู่ดีๆได้มา72 ล้านครับเบิกบุญมาหมดนะครับเพราะไม่เคยแตะต้องไม่เคยสร้างตรงนี้มาครับเบิกบุญมาใช้นะครับผมมันถึงขั้นเขาเรียกว่าจะไม่ได้ใช้เงินนะสิ เพราะฉะนั้นโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านควรที่จะต้องเร่งมันจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินก่อนให้อย่าถือเงิน เปรียบเสมือนเจอเรื่องราวต่างๆจะเข้ามารุมเรา เพราะฉะนั้นถ้าจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันทำดวงชะตาให้ดี มันสร้างบุญสร้างกุศลธรรมทานวิหารทานสังฆทานเป็นปัจจัยให้ท่านเจริญรุ่งเรืองอยู่ในศีลธรรมศีลห้าให้ครบถ้วน ในโชคชะตาจิตใจของท่านเป็นยังไงจิตใจของท่านอ่อนโยนเป็นคนจิตใจอ่อนโยนเป็นคนที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ตกตำแหน่งม้าพยอง จิตใจห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวให้ท่านมองการไกลไปไกลๆมองไปข้างหน้า นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะผมให้นั่งเฉยๆนะครับเหมือนกับน้ำที่นิ่งใสสะอาด อย่าไปแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆอย่าไปเป็น พายุร้อนเป็นไฟไม่งั้นเดี๋ยวจะเงินจะหมดไป ให้ทำใจสบายๆนะผมปัญหายาจกจะได้หมดไปสิ้นอย่าได้เกิดขึ้นกับตัวท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันนะครับคนถูกรางวัลที่หนึ่งคงไม่มีใคร นะผมนั่งเงียบ นะผมรู้สึกเศร้าสร้อยหงอยเหงานะผมมันถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็ดีใจสินะผมท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันเต้นกันซุมบ้ากันตุมตามตุมตามเลยทีเนี้ย เพราะฉะนั้นมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอกับเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ นะผมนักแสดงนักร้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มเดอะซัน นะผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านไม่เคยได้รับมาก่อนมันเบิกบุญมาใช้เดี๋ยวมันจะหมดไปนะครับ เพราะฉะนั้นปักธงซื้อบ้านซื้อรถ นะครับอย่างน้อยก็เหลือเป็นรถอ่ะอย่างน้อยก็เหลือเป็นบ้าน นะครับผมบ้านเนี่ยบอกว่าขายไม่ออกอ่ะอย่างน้อยก็เหลือเป็นบ้านนะ ครับผมขายไม่ออกก็ดีนะครับผมจะได้ไม่หมดไป เหลือเป็นรถนะครับถึงแม้ราคาร่วงก็ยังมีรถขับนะดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยนะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีครับบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ในโชคชะตานะผมใครบางคนหันหลังให้นะครับพอได้ดีแล้วหันหลังนะครับ แต่ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตกตำแหน่งบุญ ครับสามเหรียญประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับผมจะมีเรื่องราวต่างๆนะครับใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงแม้ปัญหาตกตำแหน่งแฮงแมนเกิดความตึงเครียดเกิดความกังวล นะครับผมถูกรางวัลที่หนึ่งใครก็เครียดนะครับเครียดอะไรครับไม่รู้จะไปใช้อะไรดี ครับไม่รู้จะไปซื้ออะไรดี นะครับผมในโชคชะตาจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจะเข้ามามีงวดต่อไปได้หรือไม่ก็ได้สิทำไมจะมีงวดหนึ่งแล้วจะไม่มีงวดสองได้ล่ะ แต่ปัญหาต่างๆทำให้ท่านก็นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูนะครับตกตำแหน่ง10เหรียญออกรถใหม่ป้ายแดง BMW Benz Ferrari Lamborghini นะครับเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในครอบครัว ครอบครัวจะสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแต่ปัญหาเรื่องภายในใจลึกๆมันยังสะสางไม่หายนะผมมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น จิตใจที่มัวหมองเหมือนดวงดาวที่ตกลงมาจากฟ้านะครับแมวนั่งมองหน้าจ้องตากัน นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับ เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหว การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านต้องยืนอยู่คนเดียวไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเก็บเงินเงียบๆไม่ต้องให้ใครถือเงินให้ ตัวท่านเงินของท่านทำให้สำเร็จ ครับในโชคชะตา ปัญหาปีศาจหมู่มารเข้ามากลั่นแกล้งเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ บ่งบอกถึงการกล้าได้กล้าเสียเด็ดขาด ในโชคชะตากาน้ำเดือดพลาดพลาดพลาด ครับรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกฮึกเหิม นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามานะครับผมให้ตกตำแหน่งไทยประเพณก็คือท่านเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้เก้าวัดเก้าวาบุญกุศลวาสนาจะได้บังเกิด นะครับมันทำบุญเข้าไว้ มีการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายก็ต้องระแวดระวังถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งใครๆก็เข้ามานั่นแหละ นะผมนะครับจากไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยนะครับผมเข้ามาครับมาบอกกล่าวเล่าสิบว่าเคยเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ นะเป็นเรื่องปกติของรางวัลที่หนึ่ง ในโชคชะตาของท่านระแวดระวัง นะครับคนจัดหนักจัดเต็มนะครับผมก็บอกแล้วไงรางวัลที่1โดนจัดหนักจัดเต็มนะบอกไว้ก่อนนะครับท่านอย่าคิดถูกรางวัลที่1แล้วกัน นะโดนจัดหนักจัดเต็มแน่นะผมปัญหาต่างๆจะเข้ามารุมเร้าเข้ามาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญไม่งั้นท่านต้องเงียบสุดๆปิดวาจาอย่าให้ใครรู้ว่าเราถูกรางวัลที่1ทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้ตกตำแหน่งชาลอต ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตกตำแหน่ง The World เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลส่งดวงแก้วมณีให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จมีดปักตรงกลางใจถึงเวลาแล้วการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด นะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่มครับ งวดต่อไปเป็นยังไงนะครับผม9งวดติดเฮงเฮงรวยรวยนะครับผม ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่อยู่ในศีลธรรมก็ไว้และโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิด นะครับข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊กข้อ4ไม่พูดปดข้อ5ไม่ดื่มเหล้า นะครับแถมด้วยพรหมวิหาร4ข้อ1เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาไม่คิดทำร้ายใครกรุณาคือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะมุทิตาไม่อิจฉาให้ร้ายเขาปีนต้นไม้นะเป็นลิงปีนต้นไม้เราไม่เห็นต้องอยากปีนต้นไม้เลย นะครับผมเราก็เดินเอาก็ได้นะครับเขาขับเบนซ์เฟอร์รารี่เราขับโตโยต้าก็ได้นะครับขับรถธรรมดาก็ไม่เห็นเสียหายเลยนี่นะผมก็ถึงเหมือนกัน นะผมเพราะฉะนั้นมุทิตาเกิดขึ้นในโชคชะตาก็ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างใครพูดยังไงก็ปล่อยวางเฉยจะเกิดอะไรขึ้นก็เฉยไปหมด ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาระวังค้อนทุบลงมาตรงกลางหัวใจมันก็เจ็บปวดรวดร้าวเป็นเรื่องราวปกตินะครับ
ราศีสิงห์ในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ดวงดาวบ่งชี้ถึงโอกาสที่น่าตื่นเต้นและการเติบโตในหลายด้านของชีวิตแต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบกับความท้าทายใหม่ๆ ในที่ทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจทำให้รู้สึกกดดันในตอนแรกแต่นี่คือโอกาสทองที่จะแสดงความสามารถของคุณให้เป็นที่ประจักษ์ ดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะเสริมพลังและความมุ่งมั่นให้คุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้คุณจะมีความกระตือรือร้น และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ในการทำงานทำให้สามารถจัดการกับงานที่ท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาแต่ต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ควรใช้ความระมัดระวังในการพูดคุย และแสดงความคิดเห็น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านราศีพฤษภจะเอื้อประโยชน์ต่อการเจรจาธุรกิจและการสร้างพันธมิตรใหม่ๆ ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งรายรับและรายจ่ายเพิ่มขึ้นดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีกัน จะส่งผลให้คุณมีโอกาสในการเพิ่มรายได้ โดยเฉพาะจากงานเสริมหรือโปรเจกต์พิเศษ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีกุมจะเตือน ให้คุณระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอาจมีค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ในช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจเข้ามาแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจเนื่องจากดาวเนปจูนที่อยู่ในราศีมีนอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการหลอกลวงได้ สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนชำระหนี้ดาวพลูโตที่กลับมาเดินหน้าในราศีมังกร จะช่วยให้คุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้นและสามารถจัดการกับภาระหนี้สิน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีสิงห์ที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ท้าทายแต่ก็มีโอกาสที่ดีเช่น กันดาวอังคารที่เข้าสู่ราศีของคุณจะเพิ่มความกระตือรือร้น และแรงจูงใจในการเรียนทำให้คุณมีพลังในการทำงานหนักและมุ่งมั่นสู่เป้าหมายทางการศึกษา อย่างไรก็ตามดาวพุธที่ย้ายเข้าสู่ราศีตุล อาจทำให้เกิดความไม่แน่นอน ในการตัดสินใจเกี่ยวกับการเรียนคุณอาจรู้สึกลังเลในการเลือกวิชาเรียนหรือสาขาที่จะศึกษาต่อควรใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบและปรึกษาผู้ใหญ่ หรืออาจารย์ที่ไว้ใจได้ ในช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือการแข่งขันทางวิชาการซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทักษะและเพิ่มพูนความรู้ของคุณดาวยูเรนัสที่อยู่ในราศีพฤษภจะกระตุ้นให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆในการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการทบทวน และเตรียมตัวแต่ควรระวังเรื่องความเครียด และการกดดันตัวเองมากเกินไปควรหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายบ้างเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสในการเพิ่มยอดขายและขยายฐานลูกค้าดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีกัน จะช่วยเสริมเสน่ห์ และความสามารถในการโน้มน้าวใจลูกค้าทำให้การเจรจาต่อรองและการปิดการขายเป็นไปได้ง่ายขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือแคมเปญโปรโมชั่นที่น่าสนใจซึ่งจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดีดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีพฤษภจะเอื้อประโยชน์ต่อการทำการตลาดและการประชาสัมพันธ์ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างการรับรู้แบรนด์และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีการแข่งขันที่สูงขึ้น ในตลาดดาวอังคาร ที่เข้าสู่ราศีของคุณจะกระตุ้นให้คุณมีความกล้าและความมุ่งมั่นในการเอาชนะคู่แข่ง แต่ต้องระวังไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือการตัดราคาที่รุนแรงเกินไป ในช่วงปลายเดือนยอดขายอาจมีการชะลอตัวลงเล็กน้อยแต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เนื่องจากเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนกลยุทธ์ทางธุรกิจ และวางแผนสำหรับเดือนถัดไป เลขนำโชค สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้เลขนำโชคที่ควรให้ความสนใจได้แก่ 1 5 9 14 23 32 41 เลขเหล่านี้อาจนำมาซึ่งโชคลาภหรือโอกาสดีๆในชีวิตแต่ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเรื่องการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนไม่ควรหวังพึ่งโชคชะตาเพียงอย่างเดียว เกณฑ์การเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์การเดินทางที่ดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีพฤษภจะเอื้อประโยชน์ต่อการเดินทางไกล และการติดต่อกับต่างประเทศ ในช่วงต้นเดือนอาจมีโอกาสในการเดินทางเพื่อเข้าร่วมการประชุมหรือสัมมนาที่สำคัญ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาความรู้และเครือข่ายทางธุรกิจของคุณ สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีกัน จะช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น และสนุกสนานอาจได้พบเจอมิตรภาพใหม่ๆ หรือประสบการณ์ที่น่าประทับใจ สำหรับชาวราศีสิงห์เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยพลังงานในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสด จะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตรักให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นมาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันในช่วงต้นเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เช่นการสื่อสาร ที่ไม่เข้าใจกันหรือความเห็นที่ไม่ตรงกันในบางเรื่องแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณและคู่ของคุณได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณอาจได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกับคู่ของคุณเช่นการเรียนคอร์สอะไรสักอย่างด้วยกันหรือการวางแผนการเดินทางในอนาคตสิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง ในช่วงปลายเดือนดวงด้านความรักจะสดใสเป็นพิเศษคุณอาจได้รับการแสดงความรักหรือการดูแล เอาใจใส่ จากคู่ของคุณในรูปแบบที่ไม่คาดคิดอาจเป็นของขวัญพิเศษ หรือการพาไปเซอร์ไพรส์ในสถานที่ที่มีความหมาย ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นอย่างล้นเหลือ สำหรับคู่ที่อยู่กันมานานเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่เหมาะสม ในการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น คำแนะนำให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ชัดเจนและการแสดงความรักอย่างสม่ำเสมอพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายและอย่าลืมที่จะให้เวลาและพื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกันด้วย ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการค้นพบใหม่ๆในเรื่องความรักในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆและเปิดใจให้กับความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือแม้แต่การลองใช้แอปหาคู่ ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นในที่ทำงานระหว่างการเดินทางหรือแม้แต่ผ่านการแนะนำของเพื่อนความประทับใจแรกพบอาจนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนคุณควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักอย่าเร่งรีบ หรือด่วนสรุปความรู้สึกเร็วเกินไป ให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อนการใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการเยียวยาจิตใจ และเริ่มต้นใหม่ คุณอาจพบว่าการให้เวลากับตัวเองการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ หรือการเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวจะช่วยให้คุณค้นพบด้านใหม่ๆของตัวเอง และเตรียมพร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่ คำแนะนำ เปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ แต่ก็อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเอง ใช้เวลาในการทำความรู้จักคนที่คุณสนใจอย่างค่อยเป็นค่อยไปและอย่าลืมว่าความรักที่ดีต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ การเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสมหวังในความรัก อย่าลืมว่าดวงดาวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นความสำเร็จในความรักขึ้นอยู่กับการกระทำและทัศนคติของคุณเองเป็นสำคัญขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเปิดใจให้กับความรัก และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไป พร้อมกับคนที่คุณรัก ด้วยวิธีนี้คุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และยั่งยืนได้อย่างแน่นอน